นะฮะ ลอยออสตินหรือว่าพลเอกลอยออสตินเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของสหรัฐเนี่ยนะได้เดินทางไปถึงประเทศเวียดนามแล้วนะก่อนหน้านี้เมื่อวันอังคารเนี่ยนะวันอังคารวันพุธเนี่ย พลเอกลอยออสตินนั้นก็อยู่ที่สิงคโปร์
ค่ะ
เสร็จภารกิจที่สิงคโปร์ก็เดินทางต่อไปที่เวียดนามนะฮะเป้าหมายหลักในการที่ไปเวียดนามนั้นเนี่ยนะฮะ อเมริกาขอให้นะฮะเพื่อที่จะจัดการดำเนินการเนี่ยในการที่จะสร้างพันธมิตรกระชับความสัมพันธ์ความร่วมมือด้านต่างๆกับเวียดนาม
ค่ะ
เป้าหมายหลักเลยนั่นก็คือว่า เพื่อที่จะต่อต้านการขยายอิทธิพล ของจีนในพื้นที่ อาเซียนนั่นเองนะฮะ แน่นอนครับที่ผ่านมานั้นเนี่ยนะ เวียดนาม เองก็อาจจะไม่ได้มี ปฏิกิริยาในการเลือกข้างว่าเลือกอยู่กับสหรัฐอเมริกาหรือว่าเลือกอยู่กับจีน คราวนี้เนี่ยเขาบอกว่าสหรัฐอเมริกาก็ไม่ได้บีบบังคับนะว่าเวียดนามนั้นจะต้องเลือกข้างใดแต่ว่าพวกเขานั้นต้องการกระชับความสัมพันธ์โดยเฉพาะ เวียดนามเองนั้นก็ต้องการเสถียรภาพในเรื่องของความมั่นคงทางทะเล
ค่ะ
นะครับจากกรณีที่จีนนั้นเนี่ยเข้าไปยึดครองพื้นที่ทะเลจีนใต้ดังนั้นเวียดนามก็อาจจะต้อง มีความร่วมมือทางทหารหรือว่าทางด้านความมั่นคงกับสหรัฐอเมริกาเอาไว้ด้วยเพื่อคานอำนาจกับทางด้านจีนนั่นแหละ
อือฮึ ค่ะ
นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยก็ที่สิงคโปร์เองเนี่ยนะครับพลเอกลอยออสตินก็ พูดในลักษณะแบบนี้แหละคล้ายๆแบบนี้เช่นเดียวกัน
ค่ะ
ว่าจะเข้ามาดูแลเสถียรภาพใน เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในขณะที่ทางด้าน ผู้นำของเวียดนามเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับอย่างประธานาธิบดีเหวียนซวนฟุกเนี่ยก็บอกว่า เขาเองก็เฝ้ารอคอยการเดินทางมาเยือนของประธานาธิบดีรองประธานาธิบดีสหรัฐก็คือกามาลาแฮร์ริสซึ่งจะเดินทางมาเยือนเวียดนามและก็สิงคโปร์เนี่ยใน เนี่ยต้นเดือนหน้า
ค่ะ
นะในช่วงต้นเดือนหน้าบอกเขารอคอยอย่างตั้งตา
อืม
สำหรับพลเอกลอยออสตินนั้นเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับหลังจากเดินทางเสร็จภารกิจที่เวียดนามแล้วเนี่ยวันนี้จะเดินทางต่อไปที่ฟิลิปปินส์
ค่ะ
นี่ฮะก็เรียกว่าเป็นวงรอบที่ นายทหารผู้นี้เนี่ยเดินทางเนี่ยเพื่อกระชับความสัมพันธ์เพื่อให้เห็นว่า ยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกของสหรัฐอเมริกานั้นกำลังหวนคืนมาอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
เพื่อที่จะต้านอิทธิพลของจีนในภูมิภาคนี้ครับ
ค่ะ